Summit ครั้งที่แปด
สวัสดีครับ
นะคะเมื่อวานท่านก็เดินทางไปแล้วก็
สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็
นายกเดินทางไปพร้อมคณะ
จะมาตัดผักให้ลูกค้านะครับ
นะคะซึ่ง ไปถึงนครคุนหมิงสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อเข้าร่วมการประชุมครั้งและก็ช่วงค่ำก็คืนที่ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารค่ำที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาถ่ายตอน ผักก่อน ตัดก่อนนะครับ อ่านี่ก็ตอนเช้านะครับ รับแดด
ท่านนายกสวยมากนะคะ
นี่ก็จะเป็น red
ท่านสวมใส่ชุดเด รสผ้าไหมไทยประยุกต์นะคะร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ
red cos นะครับ อันนี้เป็น green
มาด้วย
coral
จริงๆคณะท่านหลักๆก็ยังมี
คุมจะไม่ได้เลยครับตัวนี้
ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายมานิต
แต่อายุได้แล้ว
เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะค่ะ ยังมีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเดินทางไปร่วมกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีการประชุมสำคัญ ที เอ็ม เอส Summit ครั้งที่แปดและการประชุมผู้นำยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขง
วันนี้ก็มาตัดตามที่ลูกค้าสั่งให้นะครับ
นะคะครั้งที่สิบในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานท่านไป
Red Cos
ก็มีทางผู้แทนทาง
เดี๋ยวไปดูตรง
คณะพรรค
แปลงหลังบ้านกันนะครับ
ร่วมต้อนรับด้วยแล้วก็
ก่อนที่เราจะตัด
ไปถึงท่านก็มี
ขอบันทึกภาพไว้ก่อนนะครับ
เอ ดี บี นะคะนาย นายอาซาคาวามาตัดสุกุนะคะประธานธนาคารพัฒนาเอเชียซึ่งมีความรู้สึกว่าด้วยไปถึง แล้วก็ ที่ ที่ผ่านมาก็ นายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐประชาชนจีนนายกภาพเลี้ยงก็เป็นเกียรติแก่ผู้นำประเทศที่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำจากธนาคารร่วมมือทางเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง ที เอ็ม เอส Summit ครั้งที่แปดด้วย
อันนี้คือแปลงหลังบ้านนะครับ ก็มีทั้งปลูกดินและปลูกน้ำ อันนี้ก็จะเป็นหอมอิตาลีครับ หอมอิตาลีก็ยังไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันไม่มีหลังคาที่แรกนะครับ นี่ผักบุ้งเรา ต้นหอมอิตาลีตายก็เลยผักบุ้งลงนี้ หอมอิตาลีมาถึงแค่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น green coral green coral นะครับ ยืดละ มันได้ อายุมันได้นะครับ มันจะยืดยืด แต่พวกนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ ทานได้ green coral ฝั่งนี้ก็จะเป็น red cos เนี่ยผักยืด ฝั่งนี้ปลูกน้ำ ปลูกน้ำก็ยืดแล้วนะครับ เออเลือกได้บางต้นนะครับ ที่จะพอ จะสวยๆนี่นะครับ มันยืดแล้วนะครับ แต่ก็ยังทานได้อยู่นะครับ เราก็จะเลือกเอาบางต้นนะครับ โอเคนะครับ ฝั่งนี้เป็นผักที่แดดไม่ถึง แดดมันไม่ถึงต้นทรงพุ่มก็น้อยนะครับ แล้วก็ยืดยืดหน่อยนะครับ เนี่ยแดดไม่ถึงแดดไม่พอ แสงไม่พอ ปลูกพอไว้ทานได้อยู่ครับ แสงไม่พอนะครับมันยืดตรงพุ่มก็น้อย โอเคนะครับไปเราไปตัดกัน ตัดให้ลูกค้าเป็นตัวอย่าง จะถ่ายให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างว่าตัด แล้วจะเป็น ลักษณะแบบไหน
ในราชการ ทุกประเด็น ทุกนโยบายตอบทุกข้อสงสัยของประชาชนกับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจิรายุห่วงทรัพย์ในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทุกวันเสาร์การเคารพธงชาติเวลาแปดนาฬิกา
แล้วก็ดูนะครับต้นไหนที่มันโตๆก็ตัดได้เลยครับ
วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพร้อมเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
แบบนี้นะครับ ได้แล้วครับหนึ่งต้น แล้วค่อยไปล้างนะครับ ต้นอาจจะเล็กนิดนึง เนื่องจากว่าเราปลูกช้าไปนิดนึงครับ ต้นกล้ามัน รอปลูกนานแล้วนะ นี่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปล้างอีกทีนึงนะครับเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมจะยาว ขออนุญาตลาทุกท่านไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ